ครับสำหรับการแข่งขัน ในการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ก็เราก็พบว่าทางเจ้าภาพมีการนำนักกีฬานะครับมาจากต่างประเทศต่างชาติเนี่ยหลายชนิดกีฬาเทเบิลเทนนิสก็เป็นอีกชนิดกีฬาหนึ่งนะครับที่มีนักกีฬามาจากประเทศจีนนะครับมาเล่นให้กับทางเจ้าภาพ แต่อย่างไรก็ตามในส่วนตัวผมคิดว่า สำหรับปิงปองนั้นเราค่อนข้างจะมีความคุ้นชินกับการที่มีนักกีฬาโอนสัญชาติมาเล่น เพราะว่าเราก็อยู่กับ บางประเทศ เช่นสิงคโปร์เนี่ยเขาก็ใช้นักกีฬาโอนสัญชาติมาเป็นเวลายาวนาน แล้วก็เคยมีนักกีฬา บางประเทศนะครับที่โอนเข้ามา ก็เราก็ ไม่ได้ตกใจเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าแน่นอนครับแมตช์แรกก็ต้องกดดันพอสมควร เพราะว่าเรายังไม่เคยเห็นฟอร์มการเล่นนะครับว่าต่างชาติที่โอนเข้ามาเนี่ยมีฝีมือระดับไหน อย่างวันนี้เราก็ ต้องยอมรับนะครับว่า แมตช์แรกๆก็อาจจะมีการเกร็งไปบ้างแต่ท้ายที่สุดก็โอเคก็ดีใจครับที่เราทำได้นะครับก็ประสบความสำเร็จเอาชนะในเกมนี้ได้ครับ
สำหรับแมตช์แรกวันแรกวันนี้ครับ ยังวางเป้าหมายยังเหรียญทองตามเป้าหมายเหมือนเดิมไหมครับ
ครับก็สำหรับทีมชายก็เป็นการป้องกันแชมป์นะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วเราได้แชมป์ครั้งนี้ก็อย่างที่เรียนตอนที่เราอยู่ที่เมืองไทยก็คงประมาทไม่ได้เพราะว่าต่างชาติทุกชาติตอนนี้ก็เตรียมตัวมาดีในขณะที่ของเราเนี่ยต่างชาติในฐานะที่เราเป็นแชมป์เก่าเขาก็เก็บข้อมูลวิธีการเล่นของเราไปแล้วก็มีการแก้เกมกันพอสมควรนะครับ
ไงอะไรยังไงบ้างครับ
แรกๆเราก็มีการพูดคุยกันระหว่างทีมโค้ชทีมสตาฟโค้ชกับนักกีฬานะครับว่าพอดีว่าเพิ่งทราบว่าเขามีการโอนสัญชาติมา2คนครับเราก็วางแผนกันว่าใครจะเจอกับคนไหนแล้วก็ ในการที่วางแผนเนี่ยทำให้เราสำเร็จว่าเราคว้าชัยในแมตช์นี้ได้ครับ
กังวลไหมครับอยากใช้ว่ากังวลไหมครับก่อนแข่งวันนี้
ก่อนลงมีความกังวลครับนักกีฬาก็มีความกังวลแต่ว่าเราทำงานกันเป็นทีมครับทีมโค้ชทั้งหญิงทั้งชายร่วมแรงร่วมใจกันแล้วก็ใช้ความสามารถทั้งหมดที่มีของนักกีฬาแล้วก็โค้ชร่วมแรงร่วมใจกันครับ
ถ้าในรอบต่อไปจะกลับมาเจอกันอีก
ก็อาจจะต้องเจอในประเภทบุคคลครับเดี๋ยวว่ากันใหม่อีกทีนึงครับค่อยๆวางแผนไปทีละขั้นตอนทีละแมตช์ทีละแมตช์ครับ